หืมไห้คักๆไห้ว้า
บักไอ้
กูกับเปียกก็กูกัน
เรียน หยังเที่ยว
มันนี่สิมาต้มยำหมาโอ้บ่แม่นอาบน้ำ โอ้สันสันลูกสันลูกสัน เดี๋ยวไป นี่ครับเขาสั่งมาออนไลน์มาเขาสิมาอาบน้ำให้หมาเพราะว่าตอนนี้มันเหม็นมากเลยกุยมากเลยหมาตัวนี้ จักมือก็บ่ไปอาบน้ำพี่เจ้าของมันเหรอ บ่แม่นผมนะครับ โอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้อย่าดิ้นอย่าดิ้น เบิ่งหน้ามันไม่เห็นหน้าใจหรอก เบิ่งหน้า มาครับมาอาบน้ำกันไป อืม แค่นั้นล่ะหยุดหยุดหยุด หืมไห้คักๆไห้ว้า
บัก
กูกับเปียกก็กูกัน
หยังเที่ยว
กูลงสน บ้าทำไม ล้างความสกปรกออกก่อน อืม ไอ้กูกับเปียกพ่อกู อยู่เฉยๆ ทีนี้แชมพูของมนุษย์นะใช้ร่วมกับมนุษย์นะ โอ้ย นั่งอยู่เฉยๆ เอาแล้วหนามันจะเฮ็ดจังไดนี่
ทิชชู่เปียกเช็ดเอา
เอ้ยมันก็เหม็นแล้วเนาะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นวะ ไม่ร้องสักแอเลยมึง
เก่งยังเลย
เหี้ยอะไร
หน้าท้อง เฮ็ดดีๆเที่ยวโอ้ยอย่ามาปีนมันบ่ปีนมันบ่พลิกดอก
บ่ เอามันเงินตัวนี้ อยู่ดีๆบักหลา
เก่งยังเลยไข่หวานของแม่ อย่าทำแรงไม่ใช่คน
หืม หืม เออเหม็นแต่เนาะ มาตกน้ำมาทีเดียว โอ้โห ลืมเข้าลืมเข้า ลืมเข้าน้ำหอนลูกดอกกูยี่กินกูบ่ว่า เอ้ย กูมากุยมันแต่นอก เป็นมาตกน้ำเลยมึง มึงอย่าสูบเด้อ อาบกับกุยที่ก็ละมึง หืม หืม ยังไงต่อไปเนี่ย
น้ำยาตัวนี้
กรอกลงทางปากมันใช่ไหม
อืมกรอกใส่ปากมึงด้วย
โอ้สันสันสันกูสัน
เน้นๆตรงแผลมัน
คนลูกดำคนลูกดำ
ใส่อีก พอกไว้สิบห้านาที
โอ้ ต้องอยู่อย่างนี้เลยเห้รอ
โอ ยลูกฉันสั่น
สั่นแล้วก็หนาว หนาวห้อน ตัวมันเป็นอุ่นๆ
เน้นๆตรงแผลมันนะ
เดี๋ยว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 
กับขามันมีอยู่มันมีสองที่ ขาหลังข้างขวา เก่งจังเลยลูก
สับเป็นเจ้าของเรื่อง มาอีกเอาอีกเอาอีก เอออย่าโดดลงมาเด้อเปลี่ยนดิเปลี่ยนดิเปลี่ยนผู้อาบน้ำให้ดิ หืม เออกินคืออย่าสร้างเลยวะ
ยาซางแมวเป้า
หืม หืม โอ้ตรงนี้บ่ถือข้อเลยวะหืม เออ นี่ละมองมันเหม็นๆนี่แหละ หืม หืม
เดี๋ยวคืนนี้นอนกับแม่
มันเป็นยาหรือเป็นครีมอาบน้ำมันเลียได้คือเก่ามัน
มันเป็น ไม่ได้
นอนไงเป็น หัวมันคือบ่สามันบ่สาหัวรังแคก็ขึ้นหัวมันก่อน
เอาล้างตรงนั้นแล้วค่อยนี่ก็ได้อุ้ยจะเป็นปึกเนาะเกิดเป็นคนยังเป็นปึกกว่าหมา อื้อ
อุ้ยเรียนตัวมันเลย อยู่สิบห้านาทีนะ อุ้ยเรียกเขาให้นี่โอ้ตาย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 
จับเวลามาเที่ยว
ตอนนี้สามสิบห้า ผ่านไปแล้วประมาณสองนาทีเมื่อกี้ลบออกอีกสองนาที เดี๋ยวประมาณสิบสี่สิบสาม เห็นไหมอาบน้ำให้เป็ดน้อยเหมือนกันนี่
ยายามันจะเลีย
หืมหืม เอ้ามันก็เลียได้นี่หรอนี่เช็ดออกก่อนเช็ดออกก่อน โอ้สั่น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 มานี่มานี่มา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  อืม อืมอย่ามาทำหน้าเศร้าใส่นะ ตอนวิ่งเล่นไม่เห็นหน้าเศร้าเลยเมื่อกี้เนี่ย อืม นั่งดีๆนะครับ
มัน
โอ้ตายตายตาย มันเมียนบ่ทันได้ไป อย่าดื้อเด้อบัดนี้เข้าใจบ่ ดื้อยามใดจับอาบน้ำเลยเด้ <laughs> อาบน้ำอุ่นเลย เดี๋ยวบรรลุนซื้ออ่างกุชชี่ไม่ลงเลยนอนแช่จิบไว้ เนาะ
กะละมังนะปะ
เออลานอ่างกุชชี่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีปองปูนเหลืออยู่ อ่าปองปูนในห้องฟอกขาวเลย ต้องหัดไว้เพื่อไปลงอ่างน้ำพ่อภาพไป เป็นแบบเป็นแบบเนาะ
เธอถอด ลำโพงมันออก แล้วก็สระหัว ล้างหูล้างอะไร
สระหัวยังไงวะ หัวคนหัวหัวมา
หัวมึงแหละ
สระยังไงวะหัวมันไม่เคยสระ
เอาก็เอาน้ำใส่เธอก็แชมพูใส่ด้วย
วะ
ทำไมโง่จังเลย เรื่องแค่นี้ก็ให้บอก
อุ้ยมัน ไม่จะบอกเลย หมดแม่นเนี่ยงานเราคือเราเหรอกิน ทำไมมันไม่หอมมะ เหมือนหมาตกน้ำยังไงไม่รู้